โดนโกงอีกแล้วฟังก่อน ถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดี โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเองอยากขายหรืออยากเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขายไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง ไปรับชมคลิปกันเลย
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับนะใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมแล้วยังไม่ได้กดติดตามให้กันนะครับผมนะก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผมนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะเผื่อเวลาแบบมีโค้ดหรือว่ามีกิจกรรมอัปเดตมาใหม่ๆสำหรับสายฟรีอะไรเงี้ยผมก็จะได้อัปเดตแล้วก็เพื่อนๆจะได้เข้ามารับ skin เข้ามารับฮีโร่เข้ามารับของฟรีก่อนใครนะครับที่สำคัญขอร้องอย่างเดียวนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมโอเควันนี้นะครับผมนะเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าจะมาทำอะไรเนาะก็ผมจะมาแจกโค้ดรวมทุกโค้ดของการแข่งขัน AWC สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ semi-final นั่นเองนะครับที่ผมเนาะได้ทำการหามาได้ทั้งหมดกันนะครับผมนะไม่รู้ว่ามันมีตกหล่นตรงไหนหรือเปล่าเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมันตกหล่นไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารวมทุกโค้ดแล้วนะครับผมนะก็คือเมื่อวานเนาะก็คือเป็นการแข่งขันเนาะในวันที่สิบนั่นเองจะมีสองแมตช์นะครับผมแล้วก็วันนี้เนาะก็จะมีการแข่งขันอีกหนึ่งแมตช์นั่นเองนะครับผมนะก็จะมารวมโค้ดให้สามชุดนะครับผมนะก็ไม่รู้จะมีโค้ดไหนบ้างนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะใส่โค้ดที่สามารถยังใส่ได้อยู่นั่นเองนะครับผมนะโค้ดไหนที่มันใส่ไม่ได้แล้วหรือมันหมดไปแล้วเนี่ยผมก็จะไม่เอามาใส่เนาะจะเอาแต่โค้ดที่ใส่ได้ตอนนี้มาทั้งหมดนะครับแต่เพื่อนๆใส่ไปแล้วก็ไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าโค้ดหนึ่งมันจะจำกัดแค่หนึ่งครั้งต่อ ไอ ดี นั่นเองนะครับผมนะก็ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะเกิดสมมติว่ามีผมมองว่านะครับในวันที่สิบแปดเนาะจะเป็นรอบชิงนะครับผมมองว่ามีกิจกรรมอีกแน่นอนนะครับผมนะเป็นกิจกรรมแจกโค้ดด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าจะจำกัดโค้ดหรือเปล่านะครับผมนะก็ต้องมาลองลุ้นดูอีกทีนึงนะครับผมว่าโค้ดจะจำกัดแบบ หมื่น โค้ดหรือ สองหมื่น โค้ดหรือว่าจำกัดแค่ ห้าพัน สี่พัน เหมือนเดิมนะครับหรือว่าจะแจกยกเซิร์ฟไปเลยก็ต้องมาลองลุ้นดูกันอีกทีนึงนะครับแต่ผมมองว่าในรอบ final อ่ะมีแน่นอนนะครับผมนะเกี่ยวกับกิจกรรมแจกโค้ดการดูการแข่งอะไรต่างๆเนี่ยเออก็เดี๋ยวรอมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับผมโอเคเพื่อการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปเลยแล้วกันนะครับผมนะก็คือจะเป็นการแข่งขันตั้งแต่รอบวันที่สิบนะครับผมนะรอบแรกเนาะแล้วก็รอบสองนั่นเองนะครับแล้วก็การแข่งขันวันนี้เนาะไม่รู้คลิปนี้จะลงตอนไหนนะครับผมโอเคสำหรับบางคนนะครับที่มองว่าพี่เอาโค้ดไปใส่ตรงไหนอะไรไงนะครับเพื่อนๆกดมาตรงนี้เลยนะครับผมนะกดมาที่กิจกรรมเนาะมาที่ประกาศเกมนะครับแล้วก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับก็คือแลก item โค้ดที่นี่นั่นเองนะครับก็ โค้ดที่ผมแจกทั้งหมดเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนาะใครที่แบบไม่อยากเสียเวลาเยอะแยะมากมายนะครับผมนะใส่เป็นตัวพิมพ์เล็กไปก็ได้นะครับจะผสมกันก็ได้เนาะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อันนี้คือใส่ไปได้หมดเลยนะครับก็ความรวดเร็วนะครับผมจะขออนุญาตใส่เป็นพิมพ์เล็กปนกับพิมพ์ใหญ่ไปแล้วกันนะครับผมนะเพื่อความรวดเร็วในการแจกเนาะเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดแรกให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับก็ B O M นะครับผมแล้วก็ O อีกทีหนึ่งนะครับผม Z B Z นะครับผม E U E แล้วก็ U นะครับผมแล้วก็ สี่ F สี่ F P H นะครับผมโอเคอันนี้เป็นโค้ดแรกนะครับดูซิได้หรือเปล่า ปรับโอเคนะครับแลกโค้ดสำเร็จนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูโค้ดที่เหลืออีกเยอะแยะมากมายกันดีกว่านะครับดูกันให้จุใจกันไปเลยนะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูโค้ดเต็มๆกันเลยนะครับผมไปกันเลย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watch.
ก็โอเคนะครับผมนะก็จะเป็นโค้ดทั้งหมดตามนี้เลยนะครับผมนะที่ใส่ไปทั้งหมดเนาะก็ประมาณกี่โค้ดไม่รู้คนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมอีหนึ่งนะครับสอง สาม สี่นะครับผมห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่โค้ดนะครับผมนะทั้งหมดที่ผมเอามาแจกนะครับผมนะเป็นโค้ดเกี่ยวกับการแข่งทั้งหมดเลยนะครับส่วนโค้ดอื่นๆเนี่ยที่ผมได้เอามาเนาะเพราะว่ามันไม่มีนั่นเองนะครับแล้วก็โค้ด skin ที่แจกปลดล็อกคนดูนะครับผมนะวันนี้ก็ไม่ถึงด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็เลยอดได้ skin ไปนั่นเองนะครับแต่ จี เอ็ม น่าจะแบบใจร้ายนะทุกคนเขาแจกแค่โค้ดตามเกมเลยนะครับผมนะวันนี้ก็แข่งไปสี่เกมเนาะก็คือชนะ สี่ศูนย์ เลยนั่นเองนะครับเป็นทีมเอ่อม็อบเหมือนเดิมด้วยนะครับผมนะม็อบก็ต้องไปเจอกับทารอนในรอบชิงเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับเหมือนเป็นคู่ rematch อ่ะเออก็สำหรับวันนี้นะครับโค้ดก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะเพื่อนๆชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับส่วนกิจกรรมต่อไปจะเป็นสายฟรีแบบไหนนะครับอาจจะไม่ได้มาแจกโค้ดนะครับผมนะโค้ดก็ต้องรอสัปดาห์หน้าเลยเนาะก็ยังไงฝากติดตามฝากดูกันเช่นเคยเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดเนาะผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็มีระบบเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นระบบ
Member
เนาะก็จะมีราคาอยู่ด้วยกันสองราคานะครับผมก็คือหนึ่งนะครับผมนะราคา สามสิบห้า บาทนะครับผมนะจะได้สิทธิพิเศษก็คือมีป้ายสนับสนุนนะครับผมแล้วก็อีโมจิเนาะแล้วก็ได้เล่นเกมกับผมในไลฟ์สดด้วยนะครับผมส่วนระยะเวลาการเติบโตของป้ายสนับสนุนนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนะยิ่งคนอยู่นานก็ยิ่งแบบไปแรงสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนะเป็นระบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับผมนะสิทธิพิเศษจะเหมือนอันแรกเลยนะครับผมได้เล่นเกมกับผมด้วยและที่สำคัญนะครับยังเข้าถึงโพสต์ที่ผมโพสต์ไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมโอเคใครอยากเป็นส่วนหนึ่งก็อย่าลืมมาสมัครกันนะครับผมไว้เจอกัน